สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาติดตามดูการเจริญเติบโต ของทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์จันทบุรี 7มาติดตามดูนะครับหลังจากที่มีการแก้ไข มีการตัดลำต้นไป3รอบนะครับ เพื่อนๆที่ได้ติดตามก็คงจะ ได้ชมคลิปนะครับ ตอนที่ตัดลำต้น กิ่งพันธุ์ไม่สวย กิ่งพันธุ์ไม้เลื้อย ก็เลยตัดเลือกกิ่งประธานใหม่ เริ่มโตขึ้นนะครับ หญ้าก็รกเนาะ ก็เป็นหญ้าแพรกนะครับ เดี๋ยวต้องมาถอนออกให้ ถอนออกให้มันบางกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงที่กำลังจะ เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ฤดูแล้งแล้วก็ร้อนเนาะ ก็เป็นการปลูกเมื่อ วันที่ 12 นะครับ 12 เมษายน ปี 65 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนั้นเลย 12 เมษาปี 65 ก็ 66 67 ปีนี้ก็ 68 เดือนหน้านะครับ เดือนหน้าก็น่าจะ ครบ 3 ปีเนาะ ก็เริ่มขยับขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 เมตรกว่าๆเนาะเนี่ย 2 เมตรกว่าๆก็เป็นการแก้ไขมานะครับ แล้วก็มีการ ปรับดินนะครับ เราก็ปรับดินเรื่อยๆเนาะ พอดินข้างนอกนะครับ พอดินข้างนอกเนี่ย มันเริ่ม มันอาจจะแข็งนะครับ อาจจะแข็งเราก็มีการสับเนาะ สับให้ห่างจากปลายทรงพุ่มนะครับ ปลายทรงพุ่มออกมาสัก 40 เซนนะครับ40 เซน 50 เซนเพราะว่าทุเรียนบางต้น รากเขาเนี่ยจะออกมาไกลแล้วนะครับ ออกมาจากปลายทรงพุ่มนะครับ ห่างจากปลายทรงพุ่มมา บางต้นก็เป็นเมตรก็มีนะครับ แต่เราก็ตั้งไว้ที่ประมาณ 50 เนาะ ปลายทรงพุ่มตกปุ๊บ วัดมาประมาณ 50 เซนถ้าดินมันแข็งเราก็สับนะครับ สับแล้วก็อาจจะนำวัสดุ ซึ่งเป็นเศษใบไม้แห้งนะครับ ใบไม้แห้งถ้ามีปุ๋ยหมักดินหมัก ก็มาคลุกนะครับคลุกใส่ ก็ทำให้ดินมันร่วนเนาะ ผมก็ทำมานะครับ ทำมา ตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็มีการตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าไปเมื่อวันสองวันนะครับ ที่ผ่านมา นี่ครับ เริ่มโต กิ่ง ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอยู่กิ่งที่มันต่ำเนาะ ก็ จากที่เราเลือกกิ่งประธานมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนมันก็เป็นกิ่งพี่เลี้ยงนะครับ ที่ซึ่งเราตัดออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นกิ่งใหม่เนาะ ถ้ามันอยู่ต่ำเราก็คงจะตัดออกนะครับ อันนี้ผมก็คงจะไม่เจ็บนะครับ ถ้ามันอยู่ต่ำขนาดนี้ ก็อาจจะมาเจ็บกิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งแรกเนาะกิ่งนี้ ขึ้นมาสักประมาณเกือบเม็ดนะครับประมาณเม็ดหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณเม็ดหนึ่งถึงนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกิ่งนี้เนาะ ก็ต้องมา ดูต่อไปในอนาคตนะครับ ว่าจะเลือกกิ่งไหนเป็นกิ่งแรกเนาะ นี่ครับ กิ่งที่มันแห้งพวกนี้นะครับ พวกนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแห้งก็แห้งไป เดี๋ยวมันก็สลัดทิ้งนะ จันทบุรี 7โอ้มาปีนี้ก็ เริ่มพุ่งนะครับ เนี่ย มาตรงนี้ก็ แวะดูทุเรียนต้นนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชะนีนะ ที่ผมได้ตัดแต่งกิ่งให้ไปเมื่อคลิปก่อนนะครับที่ผมมาทำเกี่ยวกับต้นนี้นะเป็นการตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งมันทึบไปนะครับ กิ่งมันทึบไปเยอะไปหนาไป ก็ทำให้ลมผ่านไม่ดีนะครับ ช่วงนี้ก็มีลมแรงนะครับเนี่ยหลังจากตัดแต่งกิ่ง ก็มีลมมาตีเนี่ย ดูใบนะครับใบมันจะ เป๋ไปเป๋มาเนาะกิ่ง ถือว่ายังหนาอยู่นะครับยังหนาอยู่ เนี่ยดูข้างใน กิ่งยังหนาอยู่ แต่มันก็โปร่งเนาะเนี่ยก็โปร่งดีนะครับ ถ้าเราเข้ามาข้างในมันจะโปร่งเนาะ ทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ก็เป็นทรงพุ่มที่สวยนะครับสวยงาม ใบก็ ใช้ได้นะครับ ใบก็ใช้ได้ โต ก็ตัดหญ้าเหมือนกันนะครับตัดหญ้า แล้วก็ให้ปุ๋ยนะ ให้ปุ๋ย ก็วันเดียวกันนะครับกับที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยทุเรียน ปุ๋ยที่มาใส่ให้ก็เป็นปุ๋ย 2 อย่างใส่พร้อมกันนะครับ ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ด ก็ใช้ร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ หว่านพร้อมกันเลยนะครับ หว่านปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็หว่านปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ให้น้ำตามนะครับ ให้น้ำตามเลย ปุ๋ยสูตรเสมอก็ห่างจากโคนต้นมาสักประมาณ 50 เซนนะครับ ประมาณ 50 เซนผมก็หว่านเนี่ยนะครับ หว่านไปเนาะ แต่ปุ๋ยอินทรีย์ก็หว่านทั่วโคก หว่านที่โคนต้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้มาดูทุเรียนต้นนี้นะครับ มาดูทุเรียนต้นนี้ มาทำคลิปนะครับ เป็นการอัปเดตทุเรียนสายพันธุ์ก็คือจันทบุรี 7 นะครับ ที่ผมได้แก้ไขเนาะได้แก้ไขเรื่องของการตัดลำต้น ตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมานะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ